ถ่ายนะ
ถ่ายแล้ว ไอ้ขาตั้งไอ้นั่นไปไหนขาตั้ง
ไม่ กดถ่ายสิ
ถ่ายแล้ว
เออ
กลับด้านดิกลับด้านเออดึง
เอ้า ด้านกล่อง
เออ
ใช่ไหมนะ
ได้พลิกดีๆเดี๋ยวแตกเอาพลิก อืม
อ๋อเดี๋ยวอย่าจีเดี๋ยวลง
หนัก เออ นี่กรีดลำรอยนี่ดิ
มัน เปิดได้
เออ
นี่จะเป็นกีตาร์ที่เราจะซื้อมา ราคาแพง จาก ซื้อมาจากใน TikTok เดี๋ยว
เออ นั่นอะไรอ่ะ
ฝาก
ฝาอะไรฝาไอออฟเหรอ
นี่
อ๋อปิดเก็บไว้ดิ เอาฝามาเก็บก่อนนะฮะ
นี่
ไม่ใช่มันที่มือ
อีกอันเดียว ตรงนี้ดีกว่าเจ็ดเฉย
ดึงก็ออก
เลย อย่า ไปงั้นมันเป็นไร
เออเอาเก็บฝานั่นนะเก็บฝาเดี๋ยวกลับด้านเดี๋ยวเปิดเอา
ออกแล้ว
เดี๋ยวกลับด้านดีๆเออ เออ ฉันไปแล้วค่ะ
ว้าวได้แค่นี้แล้ว
ยกเอาดิ
รวมเลยนะ นี่
เผาใส่ เปิดให้ดูเปิด
นี่เปิดนะ
ดึงเลย เออ
เมื่อกี้ ได้ยินเสียงกีตาร์
ดึงเลย
ไม่ให้หนูดูเนื้อของ
ไม่หลุดหรอกดึงกระดาษดิดึงกระดาษเออดึงไอ้พลาสติกอะ ฉีกเลย
ว้าว
โอ้โหสวยไหมจ๊ะ
สวยมาก นี่คืออะไร
นี่คือที่ปรับเดี๋ยวจะสอนให้ ตอนนี้ยังทำไม่ได้เดี๋ยวมืดๆฉันจะมาทำให้
นี่
คือที่ตั้งสาย
นี่ไงที่เสียบกีต้าร์
เออ โอเคนะฉันตัดคลิปแล้วนะ
โอเค